สวัสดีครับพวกเราจะจูบกันเลยครับถ้าเกิดว่าคุณแจ็มจะเลิกจูบได้สักหนึ่งอย่างคุณแจ็มจะจูบอะไรครับที่ห้องจะมีลูกกระตุ่นแมวน้ำลูกกระตุ่นตุ๊กตาแมวน้ำเลยใช่ไหมครับผมคือมาเมจังมาเมจันนี่ไงตั้งตังค์โอเคมันเป็นแมวน้ำน่ารักน่ารักก็จะจูบมาเมจังนี่แหละใช่โอเคโอเคครับสำหรับผมนะครับดินนะครับ ถ้าเลือกจูบได้อย่างหนึ่งผมคงเลือกจูบเจสเตอร์ครับเพราะว่าเพราะว่าเพลงนี้เพราะครับแล้วก็เป็นวงที่พวกเราชื่นชอบครับผมพิธีครับ50บาทนะพี่ถ้าเกิดผมเลือกจูบได้ในวันวันจูบใช่ไหมครับฮะผมเลือกจูบคุณตรงทำไมผมชอบผู้ชายที่ไม่หนุนไม่ขาไม่จูบเพลงจูกระจกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อ๋ออ่าคุณตรงครับถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าคุณตรงจะเลือกจูบสักอย่างคุณตรงจูบอะไรเลือกจูบคุณรัตก็ได้ เรื <łość> uh, ่อง้จูบได้อย่างหนึ่งนะอเผมอะจูบภรรยาผมแน่นอนล้องตอบเป็นอื่นสิอต้องดูสิเพราะว่าเรื่องหนึ่งตอบไม่ได้เออเดี๋ยวระบบพังพังนิดนิดอ่ะแต่ว่าคุนละภรรยายากมากครับจูบแค่ไหนอยากจูบทุกวัน